ขอเจริญพรโยมถามว่าเกิดมาไม่มีคู่ จะทำอย่างไร ก็บอกว่าเกิดมาไม่มีคู่ก็ยังดีเสียกว่าอยู่อย่างไม่มีค่า ตักอะไรก็ไม่ติด แต่ถ้ารู้ว่าตัวเองถนัดอะไร ก็เอาสิ่งที่ ถนัดไปสร้างคุณค่า ก็จะเป็นประโยชน์อย่างไม่มีคู่ แต่ถ้าหากว่าเกิดมาแล้วมีคู่ ก็เอาชีวิตคู่ไปสร้างคุณค่า ช่วยกันประคองเพื่อให้เกิดราคา กลายเป็นว่าชีวิตคู่นี้มีค่า แต่ถ้าอยู่อย่างคนคู่แล้วมีความรู้สึกว่ามีตัวของข้า ข้าเก่งเรื่องนี้ ข้าเก่งเรื่องนี้ แกไม่เก่งเท่าข้า สุดท้ายว่ามีตัวข้า ก็กลายเป็นลบราฆ่าฟัน เป็นการเข่นฆ่าด้วยความรู้สึกว่ามีตัวข้าและลดคุณค่าของชีวิตคนคู่ เมื่อหากว่าเราท่านทั้งหลายจะอยู่ในฐานะใดก็ตามจะมีคู่หรือไม่มีคู่ขอให้ตั้งหลักด้วยความรู้สึกว่าเราจะต้องอยู่อย่างมีค่า ดูตัวอย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงครองคู่กับพระนางยโสธราพิมพาทุกภพทุกชาติทุกชาติทุกภพและไม่ขวางทางนิพพานซึ่งกันและกันเลยกลายเป็นชีวิตคู่ที่มีคุณค่าและสุดท้ายก็กลายเป็นผู้สิ้นกิเลสทั้งคู่เพราะการสะสมคุณค่ามาจนมาถึงมหาศาลแห่งค่าก็คือบารมีเต็มเปี่ยมและกลายเป็นผู้ที่สิ้นทุกข์หมดกิเลสไม่จำเป็นต้องมีคู่เพราะชีวิต มีค่าอย่างสมบูรณ์ก็คือความไม่มีกิเลสด้วยกันทั้งคู่ วันนี้จึงไม่สำคัญว่าจะมีคู่หรือไม่มีคู่ขอให้คนคู่อยู่อย่างมีคุณค่าและคนที่ไม่มีคู่ก็อยู่อย่างมีค่าคำว่ามีค่าสำคัญกว่าเข็นค่าและมีความรู้สึกว่ามีตัวค่า ลดความรู้สึกว่ามีตัวค่าและชีวิตจะมีคุณค่าขอเจริญพรกับชีวิตคนคู่และคนไร้คู่